วันนี้เดือนธันวานะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะคือมัน หลังจากฝนมัน ตก ติดต่อกันมาหลายวันนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย แต่วันนี้มัน เริ่มที่จะมีแดดแล้วครับ นะวันนี้เรา จะพาทุกท่านมาเก็บ ผลไม้ในสวน เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค นี่เตรียมตะกร้าไว้แล้วครับ ใส่กรรไกร เดี๋ยวมาดูนะ ผมว่าที่มันน่าจะเก็บได้ก็คือ เอบิวนะ เอบิวเวียดนาม นี่ เอบิวลูกนี้แหละ นี่นะครับ นี่เอบิว เห็นไหมเราทิ้งไว้ สามสี่ วันนี้มันเหลือง เก็บได้พอดีเลย นี่ครับ เก็บได้แน่นอนนะครับ แบบนี้คือแบบนี้มันเหลือง มันเหลืองทั้งลูกแล้ว อาจจะมีเขียวๆอีกนิดนึงตรงนี้ แต่ก็เก็บได้ แต่ถ้าเกิดว่าแบบนี้ แบบนี้นี่มันเพิ่งจะเหลืองเห็นไหมครับ ต้องรอให้มันเหลืองทั้งลูกนะครับ แบบนี้ยัง โอเค เราจะเก็บลูกนี่ โอเค เราจะเก็บลูกนี้แล้วนะ วิธีการเก็บอาจจะบิดนิดนึงครับ โอเค นี่ครับ อืม ลูกนี้หนัก นี่นะ ผลแรกคือ เอบิว เวียดนามนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราใส่ในกระเป๋าก่อนดีกว่านะครับ โอเค อย่างที่สองวันนี้เราน่าจะเก็บได้ สามอย่าง แต่ มันมี มันมีกั๊ฟรูบี้นะครับ เนี่ย กั๊ฟรูบี้มันเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่า กั๊ฟรูบี้ อ๋อ แตกแล้ว นี่ โอ้ แตกแล้ว เก็บเหอะ นี่ อืม โอเค นี่นะ กั๊ฟรูบี้ครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ พีนัทบัตเตอร์นะครับ อันนี้มัน เหลือง มัน นี่ โอ้ย ตอนนี้เราได้พีนัทบัตเตอร์มาแล้วนะครับ เก็บรอบน่าจะรอบสุดท้าย เหลือคาต้นไว้อีกนิดนึงไว้ให้นกนะครับ ตะกี้จริงๆได้มากกว่านี้นะอันนี้ก็หนักอึดนะผมว่าน่าจะเป็นกิโลครับ จริงๆมันได้เยอะกว่านี้แต่ว่าตะกี้มีคน รู้จักผ่านมาก็เลย เอาให้เขาไปครับ อันนี้ก็เป็นเอบิว ยังเก็บไม่ได้ แต่เราจะไปอีก ตัวหนึ่งน่าจะเป็นสุดท้ายนะครับ เอ่อตะกี้ก็เก็บไปให้เขาแค่ลูกนึงแล้ว เซียนท้อครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเซียนท้อไป บ่มแล้วก็ลองชิมสักลูกหนึ่ง โอ้ นี่ นี่นะ ลูกนี้นะ ลูกนี้นะครับ เซียนท้อ นี่ ลูกกระจึงหนึ่ง อีกสักลูกหนึ่ง มันมี มันมีนี่อีก โอ้นี่นะ นี่ครับ นี่ กันนี้ ลูกนี้น่าจะได้ โอเคลูกนี้ โอเค นี่ครับ สองลูกก่อนนะ ลูกอื่นมันก็จะยังมีอยู่ ที่ต้นอีกหลายลูกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เพียบครับ นี่ลูกนี้สวยมาก นี่ ตอนแรกมันจะเขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พอ เก็บได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นั่นเอง นู่นนี่ครับนู่นนี่ครับ โอเค นี่ ตอนนี้เราได้ ตอนนี้เราได้ มาแล้วนะครับ สี่อย่างนะอันนี้คือ อันนี้คือกั๊ฟรูบี้พีนัทบัตเตอร์ เอบิวแล้วก็เซียนท้อนะครับ นี่ครับ